ทำเอางงเกิดอะไรขึ้นกับอดีตพระมหาสมปอง โพสต์รัวจนโซเชียลเป็นห่วง โพสต์รัวจนข้างบ้านสงสัย ล่าสุดนะครับ เจ้าตัวแจงแล้วเกิดอะไรขึ้น ทำเอาหลายคนงงกันเป็นแถบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่ออดีตพระมหาสมปองหรือสมปองนครไทยสงฆ์โพสต์เฟซบุ๊กรัวๆเรียกว่าไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด มีการโพสต์ถึงสาเหตุว่า คุณรู้ไหม ผมเป็นซึมเศร้ามาตั้งแต่ก่อนสึก ซึ่งผมไม่อยากสึกเว้ย ผมอยากเป็นพระ หลังจากนั้นมาความกดดันทำให้ผมไม่อยากเจอใคร ไม่สนโลก ไม่ยินดียินร้าย ไปไหนคนเรียกถ่ายรูป ขอโทษที่ผมยิ้มแห้งๆ เพราะผมทุกข์ในใจ วันนี้ผมได้ไฟจากน้องผมมหาปั่นจะสู้ หลังจากนั้นก็โพสต์มารัวๆ เช่น ฝากถึงเพื่อนพระสงฆ์พระมหาท่านเจ้าคุณท่านเจ้าอาวาส หากเห็นโพสต์ผมโปรดเลื่อนผ่าน ผมกลัวท่านชอบ แล้วสึกมาใช้ชีวิตด้วยกัน ม่วนคักเอา โดยแต่ละโพสต์มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก หลายคนชอบและบอกเอาอีก เอาอีก เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่คนโพสต์ที่ไม่ได้นอน ชาวเน็ตที่รอกดไลค์รอคอมเมนต์ก็ไม่ได้นอนเช่นเดียวกัน ทำเอาสมปองโพสต์อีกว่า กูโคตรสะใจ แต่ก่อนโพสต์สาระคนกดไลค์ ยี่สิบสี่ ตอนนี้โพสต์ไม่มีสาระแถมอัปรีคนกดไลค์เป็นแสน ยิ้มไว้ไทยเรา ปองมาถูกทางแล้วจ้าบอ้วง กระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ เพจสมปองนครไทยสงฆ์โพสต์ข้อความระบุว่า เอาละเราสนุกกันมาสามวันแล้ว อาจารย์เองต้องยอมรับว่าเปลี่ยนจากที่เก็บกดมาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างจริงจัง เพราะที่ผ่านมารู้สึกเหมือนฝืนธรรมชาติในสิ่งที่เราควรเป็น อดีตเราเคยเป็นพระเคยสอนคนเคยอบรมต่างๆ มันเป็นภาพจำที่ไม่สามารถทำให้อาจารย์ใช้ชีวิตในแบบที่ตนเองเป็นปกติ อาจารย์เป็นคนเฮฮาร่าเริงแจ่มใสตามลักษณะของคนสังคมมาตลอด จนบางทีแม้แสดงความคิดเห็นไปในสังคมอาจจะใช้วาจาที่ฮาไปบ้าง แต่ถูกสังคมติเตียนว่าไม่เหมาะสม ซึ่งก็งงมาตลอดว่าสรุปเราเป็นพระหรือสึกมาเป็นฆราวาส สามปีที่ผ่านมาแม้จะเป็นฆราวาสแต่อาจารย์ก็เก็บตัวมาโดยตลอดเพราะคิดในใจตัวเองนั้นเป็นพระ กลัวโดนติเตียนจากทางโลกจนกระทั่งตัวเองเป็นทุกข์และเป็นซึมเศร้าไม่อยากพบปะเจอใครอีก พอมาวันนี้รู้สึกว่าตัวเองควรจะแคร์ความรู้สึกของตัวเองและทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะตัวเองไม่ใช่เป็นพระไม่ได้รักษาศีลและที่สำคัญไม่ได้ให้ใครมาเคารพนับถือเหมือนที่เป็นบรรพชิตที่ผ่านมา อาจารย์จึงได้รับคำปรึกษาจากน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องที่มีความสามารถช่วยเหลือสังคมมาตลอดที่สำคัญเป็นมหารุ่นน้อง นั่นคือซองดูฮีหรือกุศลเครือเสนให้คำชี้นำว่าพี่สมปองควรเป็นแบบที่พี่สมปองเป็นไม่ต้องฝืนธรรมชาติไม่ต้องฝืนตัวเองจึงขอเรียนพี่ๆน้องๆทุกท่านว่าหากต่อไปนี้พี่สมปองจะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเป็นโดยไม่ต้องกดดันจากใครต่อใคร หลายๆคนสมปองขอได้ไหมหากทุกท่านชอบสมปองคือสมปองไม่ใช่สมมุติ
อืมทุกคนหาสองสามวันมานี้นะคะ เหนื่อยกับพ่อใหญ่สมปองเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ว่าหาอะไรมาโพสต์นักหนานะ มีแต่แนวโพสต์ขายขำไม่หยุดขยันจัง เออ เป็นเจ้าพ่อคำคมเหรอคะ เป็นเจ้าพ่อ status อืม สมปองคองฟีดนะคะ มีแต่แนว นะ <laughs> เอออสมลงบ้านยังล่ะกลางคืนไม่หลับไม่นอนอยากรู้ไหมว่าทำไมแกไม่นอนดิฉันรู้ค่ะนี่ นี่เลยน่าจะเป็นเพราะอันนี้เลยอุ้ยกับหัวกับหางนี่ เพราะอันนี้เลยกาแฟแพรรี่แน่นอนส่งไปให้กินนะคะปกติคนปกติเขากินกาแฟกันวันหนึ่งไม่เกินสองซองนะคะพี่ปองดิฉันล่อไปสิบซองนะคะชงทีห้าซองเออดึกๆไม่นอนเพราะกาแฟแพรรี่แต่จริงกาแฟดิฉันดีนะคะฝากขายของด้วยโอ้ดิฉันไม่ใช่แนวขายขำอย่างเดียวนะคะดิฉันขายของก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะกาแฟแพรรี่นะคะหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนี่สามสูตรนะคะกาแฟแพรรี่ไม่ใช่กาแฟสมปองนี่กินดีแน่นอนดูกล่องซะก่อนทำอย่างดีนะคะเกรดพรีเมียมจัดโปรด้วยค่ะคุณขากดรหัสมาเลยนะคะหนึ่งกล่องจากปกติสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าพิมพ์รหัส พี หนึ่ง มาเลยสองเก้าเก้า พี หนึ่ง นะคะสองกล่องนะคะจัดโปรอยู่เหลือห้าร้อยห้าสิบรหัส พี สอง สามกล่องเหลือแปดร้อยห้าสิบรหัส พี สาม เออถ้าอยากดีดอย่างพ่อใหญ่ปองก็เอากาแฟดิฉันไปกินแต่กาแฟดิฉันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะอย่ากินวันละสิบซองเหมือนพี่ปองล่ะหลอนไม่หยุดนะคะเออจริงๆไปบอกว่าแกกินกระท่อมไม่ใช่นะคะอย่าไปกล่าวหาแกแกกินกาแฟแพรรี่ค่ะอ่ะสั่งได้นะคะทุกคนค่ะหรือพิมพ์รหัสไม่ถูกอะไรก็ทักแชทมาโอนเงินบัญชีนายไพวันเท่านั้นบัญชีอื่นมิจฉาชีพทั้งหมดนี่นะคะสามซองแบบนี้ฉ่ำๆสูตรแรกนะคะสูตรแรกจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่สองจะมีโคเอนไซม์ คิว เท็น เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์และการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยสูตรที่สามบำรุงสายตาและสมองนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองสามสูตรนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะใช้ไฟเบอร์ครีมตัวสารสกัดน้ำมันมะพร้าวนะคะในการดูแลสุขภาพกาแฟแทนทานดีมากนะคะเออกาแฟทานดีมากหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองดูแลสุขภาพกันไปฉ่ำๆนะคะขนาดนี้แล้วไม่สั่งเอาอะไรอย่าลืมพิมพ์รหัสมาล่ะอยากให้ทุกคนเอากาแฟไปกินโปรดีมากอ่ะจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเองหนึ่งกล่องรหัส พี หนึ่ง เลยสองกล่องนะคะเหลือห้าร้อยห้าสิบบาทรหัส พี สอง และสามกล่องนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทรหัส พี สาม ส่งฟรีไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานเบาหวานความดันกินได้นะคะเออคนที่แบบควบคุมน้ำหนักอยู่ควรทานหนึ่งซองให้น้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่ใช่กาแฟสมปองนะคะแต่นี่คือกาแฟแพรรี่กินดีแน่นอนเออกินและดีดกินและหลอนแบบพี่ปองอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะเออกินไปละสองซองพอคนบ้าอะไรกินกาแฟสิบซองนะคะอ่ะหรืออันนี้ปลาอินทรีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ปองด้วยเห็นขายปลาอินทรีให้แต่ทีหลังไม่ต้องนะคะปลาอินทรีฉันขายแค่แพ็คหนึ่งสามเก้าเก้าหล่อนไปขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครจะซื้อเออถ้าจะช่วยขายแบบนี้ไม่ต้องช่วยนะคะลูกค้าไม่มีแล้วไปแท็กใครรู้ไหมแท็กท่านประยุทธ์ <laughs> ไม่ตื่นแท็กแท็กใครแท็กท่านทักษิณเนี่ยเออแท็กปูตินอย่างเงี้ย <laughs> แท็กแต่ละคนเออดีนะคะไม่แท็กไม่แท็กคิมจองอึนนะผู้นำเกาหลีเหนือแท็กแต่ละคนถ้าเขาติดต่อมาทำยังไงเนี่ยเออถ้าปูตินแบบว่าอยากได้ปลาอินทรีดิฉันไปขายที่รัสเซียอย่างเงี้ยเออไม่แท็กประธานาธิบดีสหรัฐไปเลยล่ะ เออแท็กพ่อใหญ่ทรัมป์ไปเลยสิ <laughs> แท็กแต่ละคนนี่คือช่วยขายของหรือช่วยขายคำแต่ขายจริงนะคะปลาอินทรีก็ขายแพ็คหนึ่งแบบนี้สี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์รหัสปอปาหนึ่งมาเลยสองแพ็คแปดชิ้นแบบนี้ อุ้ยเก้าชิ้นด้วยนะถ้าชิ้นเล็กเก้าชิ้นแบบนี้เอาไปเลยนะคะสองแพ็คเก้าชิ้นแบบนี้จัดโปรอยู่เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีรหัสปอปาสอง หนึ่งแพ็คสามเก้าเก้ารหัสปอปาหนึ่ง สองแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบเอาไปเลยเนี่ยสองแพ็คเนี้ยเหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบจากเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดรหัสปอปาสองส่งฟรีหมดเลยไม่ว่าหนึ่งแพ็คสองแพ็คพอแล้วขายของก่อนเฮ้ย หาทำหาเฮ็ดหาแต่แนวเฮ็ด นะคะเงินก็ไม่ได้ไส้ก็ไม่เต็มไม่เอานะคะไม่เลิศไม่เก๋ขายของดีกว่าอย่าลืมนะคะอุดหนุนกาแฟด้วยกาแฟแพรรี่นี่สามกล่องแค่นี้เหลือแปดร้อยห้าสิบจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รหัส พี สาม หนึ่งกล่องจากสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าแค่นั้นเองรหัส พี หนึ่ง สองกล่องห้าร้อยห้าสิบจัดโปรอยู่รหัส พี สอง ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะขอบคุณค่ะแต่งตัวสวยๆรอถ่ายงานไม่ใช่อะไรหรอกค่ะขายของก่อนเสียเวลาเชิดใส่